ครับร้านจอมฟิชชิ่งครับวันนี้ครับมีคันจากค่าย ASHINO เข้ามาใหม่ครับนี่ครับ เข้ามาประมาณ6ลังครับ มีคัน แพทฟินเดอร์ครับ คันซันไฟ แล้วก็คัน อะไรตัวนี้อ๋อมีคันซันไฟกับแฟตฟินเดอร์ครับมี9ฟุตกับ10ฟุตครับนี่ครับ นี่ครับ ครับ เรามา6ลังครับนี่ครับ นี่ครับขายดีมากเลยครับที่ร้านครับเนี่ยสั่งมาเยอะเลยครับเนี่ย ตัวนี้เป็นแฟตฟินเดอร์ครับ นี่ แกะดูเลยครับ นี่ แฟตฟินเดอร์ซันไฟ9ฟุตกับ10ฟุตแล้วก็ซันไฟแฟตฟินเดอร์ ก็9ฟุตกับ10ฟุตครับนี่ครับนี่ ASHINO แฟตฟินเดอร์ตอนนี้9ฟุตครับนี่ครับนี่แล้วดู weight 86ครับครับนี่ครับ นี่ครับ ร้านจอมฟิชชิ่งครับนี่ครับ เข้ามา6ลังครับนี่ครับมี9ฟุตกับ10ฟุตครับนี่ครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับร้านจอมฟิชชิ่งครับ ครับ นี่ครับ6ลัง เดี๋ยวผมจะให้ดูพวก ID ไลน์ตรงหน้าร้านครับนี่ครับนี่ครับ ก็สามารถติดต่อตามนี้ได้เลยครับนี่ครับจอมฟิชชิ่งครับแล้วก็เบอร์โทรกับไลน์ นี่ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเลยครับร้านจอมฟิชชิ่งครับวันนี้ก็สวัสดีครับครับ